คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ท้องผูก เกิดสิว อาการร้อนใน ไม่มีเรี่ยวแรง มีกลิ่นตัว เพราะร่างกายของมนุษย์ต้องการผักอย่างน้อย สี่ร้อย กรัมต่อวัน แล้วถ้าไม่ชอบทานผักล่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรไฟว์เอ็มเอ็กซ์ รับประทานอย่างน้อยวันละ สี่ เม็ด เช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ด ซึ่งผลวิจัยพบว่าเมื่อทานคลอโรไฟว์เอ็มเอ็กซ์ หนึ่ง เม็ด เทียบเท่ากับการรับประทานผักสดถึง สอง กิโลกรัม คลอโรไฟว์เอ็มเอ็กซ์ คลอโรฟิลล์สูตรเข้มข้น สุดยอดสารสกัดจากคลอโรฟิลล์ถึง ห้า ชนิด วิดกราส ต้นอ่อนข้าวสาลี สรรพคุณ เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดแดงในผู้ป่วยที่มีภาวะโลหิตจาง เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือด ส่งผลให้เลือดหมุนเวียนได้ดี ช่วยบรรเทาโรคลำไส้อักเสบ อัลฟาฟา สรรพคุณ ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ช่วยลดอาการไม่พึงประสงค์ของวัยทอง ผักเคล หรือคะน้าใบหยิก สรรพคุณ ช่วยดักจับไขมันส่วนเกิน เสริมสร้างความแข็งแรงให้ระบบข้อต่อ สาหร่ายคลอเรลล่า สรรพคุณช่วยป้องกันและขับสารพิษโลหะหนักออกจากร่างกาย รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยแหล่งโปรตีนชั้นยอด สาหร่ายสไปรูลิน่า สรรพคุณช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยปรับสมดุลของระบบขับถ่าย บำรุงระบบประสาท บำรุงสายตา เสริมด้วยโคเอนไซม์ คิว เท็น สรรพคุณช่วยบำรุงระบบสมองให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ชะลอการเกิดริ้วรอย มีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด และน้ำมัน เอ็ม ซี ที สรรพคุณเร่งระบบการเผาผลาญของร่างกาย ลดความอยากอาหาร ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคสมองและโรคหัวใจ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีสุดยอดนวัตกรรมเซลล์ไซนิก ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัดให้ลงลึกระดับนาโน เพื่อให้ร่างกายเพิ่มการดูดซึมของสารอาหารสำคัญได้ดียิ่งขึ้น ด้วยกระบวนการผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ เน็ตบิซ บาย เอ บี พี โอ เปิดรับสมัครนักธุรกิจและศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อปทั่วประเทศ